สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงนะครับ ถ้าเราสายลุงพลเราคือพวกเดียวกันนะครับผม เกิดอะไรขึ้นเนาะที่แม่โดมโสระพีนะครับผม
ก๋วยเตี๋ยวอะน้ำใจอะมี
โอ้มีรถมานะครับ นางรำมาจากไหนแม่ผู้ใหญ่ หัวสูงมาลำท่าอะไร
หลายท่าค่ะไปดูเอา
อ้าว
ล้มแล้วเหรอ
จบลงไปแล้วนะครับผม
ถวายค่ะให้ FC ค่ะ
ลำถวายให้ FC นะครับผม
โชคลาภ ขอพร
ไปสัมภาษณ์
บางช่วงเขา
อ๋อเหรอ
ขอบคุณแม่ผู้ใหญ่ค่ะ
รำให้ FC ที่ไหนครับ อันนี้คือบรรยากาศล่าสุด
เข้ามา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 
ชื่อนะคะว่า ชื่อจำรัดแพทย์กลางค่ะแกให้มารำให้ค่ะ
ครับผม
รำถวายค่ะ
จากอยู่ประเทศไทยเรานี่นะครับหรือว่าอยู่ต่าง
ประเทศไทยค่ะน่าจะอยู่ต่างประเทศค่ะ
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณแม่ผู้ใหญ่มากครับ
เห็นกัปตันจะถามอยู่นี่เหรอ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มีคนถามว่าติดต่อรำแล้วยังไงแม่ผู้ใหญ่
อ๋อ
จะติดต่อรำนะครับบอกเบอร์โทรเลยครับ
มากจะติดต่อรำ
ติดต่อผ่านช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่ก็ได้นะคะ
เบอร์โทรครับผม
หรือว่าเบอร์โทร 0918691211 ค่ะ
อีกทีหนึ่งครับอีกทีหนึ่ง
0918691211 ค่ะ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านขัวสูงค่ะ
ครับขอบคุณครับครับผมถ้าใครสนใจติดต่อ ชุดลำจากแม่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ บ้านหัวสูงนะครับผม ก็ติดต่อมาทางหรือไปช่อง พี่ดอนเลยก็ได้นะครับพี่ดอนน้องเดฟนะครับแฟมิลี่นะครับผม ก็มาลำถวายนะครับ ลำถวายให้ FC นะครับผม นี่คือบทสวดนะครับบทสวดแม่โสระพีนะครับผม ก็ สามารถที่จะ ติดต่อได้แล้วก็มันจะมีชุดลำของแม่บ้านขัวสูงนะครับแล้วจะมีท่าลำเขาเรียกว่าท่าบาสโลปนะครับ ท่าบาสโลปจะเป็นจังหวะที่เร็วนะครับ จะเป็นท่าลำที่สวยงามมากนะครับท่าบาสโลปนะ ลุงมนก็ชอบให้เห็นเวลาลำลุงมนจะชอบท่านี้มากเพราะว่า มันจะเป็นเสียงจังหวะดนตรีมันจะเพราะ แล้วเราดูไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเพลินตาดีนะครับผม เพลินตาดี
ค่ะ
นี่นะครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีและสวัสดีนะครับผม